ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่องด็อกเตอร์เหยิน Channel ครับการกลับมาครับของเซซาเร่ ปรันเดลลี่เนี่ยดูเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่แฟนบอลกัลโช่เซเรียอาเนี่ยเฝ้าจับตาครับดูอย่างใกล้ชิดเลยครับทว่าครับคุมทีมมาแล้ว ห้า นัดครับสรุปแล้วครับว่าฟิออเรนติน่าเสมอไปสองครับและแพ้ไปสามโดยที่ยังไม่ชนะใครเลยครับและวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงแท็กติกครับที่เขาพยายามทำกับทีมของตัวเองครับมันมีความแตกต่างครับจากยุคของเบปเป้ยาคินี่อย่างไรครับคลิปนี้มีคำตอบครับระบบของยาคินี่ครับนั่นคือการให้ลูกทีมครับเล่นในแผน สาม ห้า สอง ครับแต่ในจังหวะเกมรับครับเขาจะให้ลูกทีมเนี่ยเล่นในระบบ ห้า สาม สอง ครับซึ่งทางฝั่งขวาของฟิออเรนติน่าครับจะมีการเน้นความชัวร์มากเป็นพิเศษครับเพราะว่าครับในรายของพอลิโรราครับจะชอบยืนติดกับปราการหลังตัวกลางทั้งสามคนครับแต่ทางซ้ายครับซึ่งเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของคริสเตียโนบิรากี้เนี่ยครับจะไม่ยืนติดกับกองหลังเท่าไหร่ครับหน้าที่ของวิงแบ็กครับของฟิออเรนติน่าครับมีความสำคัญต่อระบบของยาคินี่มากๆครับเพราะว่านักเตะตำแหน่งนี้ครับจะต้องช่วยหาพื้นที่การเล่นทางด้านข้างด้วยครับและโดย basic ง่ายๆแล้วครับสำหรับตำแหน่งนี้ครับการจะหาพื้นที่เล่นทางด้านข้างเนี่ยนั่นก็คือการยืนติดริมเส้นครับจุดอ่อนของวิงแบ็กฟิออเรนติน่านะครับคือการเปิดบอลครับอย่างเช่นเกมเจอกับปาร์ม่าครับที่เราทั้งเกมครับเปิดบอลเข้าเป้าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับสถิติจุดนี้เพียงอย่างเดียวเนี่ยก็จะบอกทุกอย่างได้แล้วครับว่าทำไมยาคินี่เนี่ยจึงไปกับฟิออเรนติน่าได้เพียงแค่เท่านี้ครับเพราะวันนั้นเนี่ยเจอปาร์ม่าเนี่ยปาร์ม่ามาอุดอย่างเดียวเลยครับแต่ว่าฟิออเรนติน่าไม่มีปัญญายิงประตูนะครับเมื่อเปลี่ยนมือครับจากฟิออเรนติน่าในมือของยาคินี่มาเป็นนั่นของปรันเดลรี่ครับนี่เป็นรอบที่สองแล้วครับฟิออครับชุดนี้เนี่ยมีปัญหาอยู่ที่เกมรับครับนักเตะของพวกเขาเนี่ยมีจุดอ่อนครับที่การยืนตำแหน่งครับโดยที่ครับฟิออเรนติน่าครับชอบปล่อยพื้นที่ระหว่างลายให้กับฝั่งตรงข้ามครับอย่างเช่นในภาพนี้ครับซึ่งเป็นเกมที่พวกเขาเจอกับอตาลันต้าครับโดยจังหวะดังกล่าวเนี่ยครับพวกเขาไม่ได้เข้าไปกดดันนักเตะของอตาลันต้าเลยครับทั้งมารินอฟสกี้ครับรวมถึงดูวันซาปาต้าเนี่ยจังหวะนี้ยืนรอบอลกันอย่างชิวๆเลยครับจังหวะโต้กลับครับฟิออเรนติน่าเนี่ยจะเน้นใช้เกมริมเส้นเป็นหลักครับโดยที่ดูซานวลาโฮวิชเนี่ยจะสอดเข้ามารับบอลตรงกลางครับกลยุทธ์ในการเล่นจังหวะโต้กลับเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากๆครับเมื่อเจอกับทีมอย่างอตาลันต้าครับอตาลันต้าเนี่ยครับโดยปกติแล้วเนี่ยพวกเขาจะเป็นทีมที่ชอบปล่อยพื้นที่ทางด้านหลังเอาไว้ครับหลายๆทีมครับจะสร้างโอกาสครับด้วยการเคลื่อนที่ครับแต่ดูเหมือนว่าครับนักเตะฟิออเรนติน่าเนี่ยจะทำกันได้ไม่ดีพอครับเพราะว่าครับฟิออเรนติน่าเนี่ยแทบจะอาศัยจุดอ่อนตรงนี้ของอตาลันต้าไม่ได้เลยครับและภาพนี้ครับคือตัวอย่างของจังหวะโต้กลับครับที่ฟิออเรนติน่าใช้ทางด้านของลิโรร่านะครับวิ่งแซงโกเซนส่วนวลาโฮวิชครับหุบเข้าไปรับบอลตรงกลางครับในการเจออตาลันต้าครับเกมรุกของทีมม่วงมหากาฬเนี่ยครับจะเน้นวิธีการจ่ายตัดหลังครับส่วนใหญ่แล้วครับกองหลังของอตาลันต้าเนี่ยเป็นพวกที่ชอบดันขึ้นหน้าครับและเป็นพวกที่ ไม่ค่อยสนใจพื้นที่เกมรับเลยครับอย่างจังหวะนี้ครับเป็นลิโรล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จ่ายตัดหลังแนวรับของอตาลันต้าครับแต่ว่าวาลาโฮวิชครับทำไม่ได้เองครับจนปล่อยโอกาสทำประตูเนี่ยให้หลุดลอยไปครับอีกหนึ่งรูปแบบการเล่นเกมรุกของฟิออเรนติน่าครับปรันเดลลี่เนี่ยจะชอบให้ผู้เล่นเนี่ย overload ครับเข้าไปในกรอบเขตโทษให้ได้มากที่สุดครับเพื่อทำให้คู่แข่งเนี่ยเจอความยากลำบากในการเล่นเกมรับครับอย่างจังหวะนี้ครับที่มีนักเตะฟิออเรนติน่าครับในกรอบเขตโทษถึงห้าคนด้วยกันครับและอีกจังหวะหนึ่งครับจังหวะนี้เนี่ยมีนักเตะฟิออครับถึงหกรายด้วยกันครับแต่ว่าครับมันก็ยังไม่ดีพอครับที่พวกเขาจะทำประตูอตาลันต้าได้ครับในเกมกับมิลานนะครับปรันเดลลี่เนี่ยทำให้นักเตะฟิออเรนติน่าเนี่ยดูกระฉับกระเฉงเป็นพิเศษครับและดูจะกระตือรือร้นมากกว่าเกมที่เจออตาลันต้าด้วยครับนี่นะครับคือแท็กติกครับที่แสดงให้เห็นแล้วครับถึงความยืดหยุ่นของปรันเดลลี่ครับเขาให้ลูกทีมครับบีบมิลานเนี่ยสูงมากๆครับจนเป็นเหตุให้ครับมิลานเนี่ยไม่ได้เล่นในเกมที่ตัวเองถนัดนะครับเกมที่มิลานถนัดเนี่ยก็คือการครองบอลไปเรื่อยๆนะครับหาช่องไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้ครับฟิออเรนติน่านะครับเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าครับด้วยตัวเลขสูงถึง ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนมิลานครับครองบอลได้เพียงแค่ สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับระบบการ pressing ของฟิออเรนติน่าครับจะเป็นในรูปแบบ สี่ สี่ สอง ครับซึ่งถือเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบมากๆครับกับการเจอทีมที่เล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแต่มิลานของปิโอลี่ครับจะแก้ปัญหานี้ครับด้วยการให้ลูกทีมเนี่ยเล่นบอลโยนยาวครับจะหลีกเลี่ยงการต่อบอลสั้นจากแดนหลังครับซึ่งนี่ถือเป็นการแก้เผ็ดแท็กติกของปรันเดลลี่ได้เป็นอย่างดีเลยครับอย่างเช่นจังหวะนี้ครับที่ดอนนารุมม่าครับโยนบอลมาให้กับดาวิเดคาลาเบรียครับซึ่งนี่ครับก็เป็นการแกะจังหวะ pressing ของฟิออเรน่าซะแบบย่อยยับเลยครับการใช้งานฟรองก์ริเบรี่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่น่าสนใจของปรันเดลลี่เหมือนกันครับพวกเขาครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ฝั่งเดียวครับที่เล่นเกม pressing สูงครับเพราะมิลานเนี่ยก็ press สูงเหมือนกันครับแต่หลังจากที่ฟิออเรน่าเนี่ยแก้จังหวะ pressing สูงของมิลานได้เนี่ยพวกเขาครับจะขยับไปเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยที่ครับคัสโตวิลลี่ครับที่ในเกมนี้เนี่ย line up ขึ้นมาเนี่ยเล่นปีกซ้ายนะครับจะเป็นคนที่ขยับเข้ามาเล่นในพื้นที่ระหว่างลายครับส่วนกาเญฆอนครับที่อยู่ทางขวาเนี่ยก็จะดันขึ้นหน้าสูงขึ้นไปอีกครับแต่การเล่นของริเบรี่ต่างหากครับที่น่าสนใจนะครับอย่างที่ผมบอกไปริเบรี่เนี่ยจะพาตัวเองไปอยู่ด้านหลังคู่กองกลางของมิลานครับเพื่อเล่นในพื้นที่ระหว่างลายครับและสร้างตัวเลือกในการจ่ายบอลโดยริเบรี่ครับจะเคลื่อนที่ลงต่ำครับเพื่อทำให้บอลเคลื่อนที่อยู่ตลอดครับนี่ครับเป็นประโยชน์ต่อฟิออเรนติน่ามากครับเพราะมันทำให้ครับฟิออเนี่ยมีทีเด็ดในการเล่นเกมรุกจากริเบรี่เนี่ยมากขึ้นครับริเบรี่ครับสามารถจ่ายบอลตัดหลังก็ได้ครับหรือเลี้ยงขึ้นหน้าก็ได้ครับอย่างเช่นภาพนี้ครับที่ริเบรี่ครับมีประโยชน์อย่างมากเลยครับว่าจะเลือกเล่นเกมรุกแบบไหนนะครับจะจ่ายหรือว่าจะเลี้ยงครับจังหวะนี้ชัดเจนครับว่าริเบรี่เนี่ยทำได้หมดเลยครับอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมลืมพูดไปเนี่ยคือฝั่งซ้ายของฟิออเรนติน่านะครับที่จะประกอบไปด้วยริเบรี่คาสโตวิลลี่รวมถึงบิรากี้ครับพวกเขาครับจะชอบยืนกันเป็นรูปสามเหลี่ยมครับนี่เป็นการบีบให้มิลานครับต้องใช้ผู้เล่นมากขึ้นครับเพื่อหยุดเกมริมเส้นทางซ้ายครับพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บครับพื้นที่ในเกมรับของมิลานเนี่ยก็ถูกเปิดกว้างขึ้นโดยทันทีครับอย่างจังหวะภาพนี้ครับที่ในท้ายที่สุดแล้วครับนำมาซึ่งโอกาสในการจบสกอร์ของฟิออเรนติน่านะครับแต่ว่าทางด้านของวลาโฮวิชเนี่ยยิงไม่เข้าซะเองครับปัญหาหลักของฟิออเรนติน่า ครับคือพวกเขาเนี่ยยังขาดกองหน้าที่จบสกอร์แบบเฉียบขาดครับวลาโฮวิชยังต้องพัฒนามากกว่านี้ครับอย่างเกมกับมิลานครับหรือว่าเกมกับอตาลันต้าเนี่ยพวกเขาทราบดีครับว่าจะทำอย่างไรครับกับเกมรับของฝั่งตรงข้ามเราได้เห็นวิธีการเล่นของฟิออเรนติน่าในยุคของปรันเดลลี่ครับที่พยายามใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์นะครับรวมถึงวิธีการเคลื่อนที่ครับและจากเกมกับมิลานครับยิ่งทำให้เห็นชัดครับว่าฟิออเนี่ยในยุคใหม่เนี่ยพวกเขาเนี่ยจะใช้วิธีการโจมตีครับทางด้านริมเส้นเป็นหลักครับเพราะมีการเปิดเผยสถิติออกมาครับว่าเกมรุก ยี่สิบเจ็ด ครั้งของฟิออเรนติน่าครับมันมาจากทางด้านข้างถึง ยี่สิบ ครั้งด้วยกันครับสรุปเลยก็คือครับภายใต้การนำทีมของปรันเดลลี่ครับฟิออเรนติน่าเนี่ยตอนนี้พยายามหาความลงตัวอยู่ครับและกำลังปรับครับว่าจะเล่นอย่างไรครับเพื่อให้เหมาะกับลูกทีมมากที่สุดครับอย่างในเกมกับมิลานเนี่ยพวกเขาไม่ได้เสียประตูจากจังหวะ open play เลยครับและสามารถสร้างความยากลำบากให้กับมิลานได้อย่างมหาศาลครับเพียงแต่ว่าครับขาดแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับคือการจบสกอร์ครับและเป็นไปได้ยากจริงๆครับที่จะเอาชนะมิลานได้นะครับเพราะว่ามิลานเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มั่นใจเป็นอย่างมากครับต่อให้เล่นแย่ครับแต่ว่าด้วยความมั่นใจที่มีอย่างเต็มเปี่ยมเนี่ยมันก็ทำให้มิลานเนี่ยรอดพ้นจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่ได้ครับส่วนการเจอกับอตาลันต้าครับที่เกิดขึ้นหลังจากเจอมิลานเนี่ยนะครับก็ชัดเจนเหมือนกันครับว่าแท็กติกของปรันเดลลี่เนี่ยผิดพลาดเองครับที่ปล่อยให้ลูกทีมเนี่ยเล่นกันแบบชิวๆครับแต่นี่ครับคือการแสดงเห็นถึงความแตกต่างเหมือนกันครับของโค้ชที่เพิ่งเข้ารับงานเพียงแค่เดือนกว่าๆครับกับโค้ชอีกคนหนึ่งครับที่คุมทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ครับแฟนบอลกัลโช่ครับเห็นแท็กติกของปรันเดลลี่ไปบ้างแล้วเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยจะพาทีมม่วงมหากาฬอยู่รอดได้หรือเปล่านะครับอย่าลืมครับมาแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ